สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกันวันนี้นะคะที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะแล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำในส่วนของคลิปแรนดอมให้ได้ฟังกันนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ สามารถนะคะอาบอกต่อกันนิดนึงนะคะ แชร์แชร์ให้เพื่อนมาฟังนะคะ หรือว่าถ้าเข้ามาแล้วนะคะ สัญญาณชัดเจนก็พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ ส่งสัญญาณกันนิดนึงนะ ชัดหรือเปล่า ชัดหรือเปล่านะคะถ้าชัดก็ฝากพิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะอ่าแชร์ไปก่อน แชร์ไปก่อน แชร์ไปก่อน สวัสดีค่ะ เรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ สวัสดีคุณปุญญนุชค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาดูพลังงานของเราก่อนดีกว่านะ ว่าพลังงานของเราเป็นจะใดนะคะ คุณประภัย คุณโสพล สวยแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยสดใสตามวัยนะคะ สดใสตามวัยของเรานี่แหละเนาะ โอเค ขอเช็คพลังงานเราก่อนนะคะ ว่าพลังงานที่คุณเข้ามาฟังใบเตยช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นยังไง คุณสุภวินี คุณลิตเติ้ลนิดใช่ไหมคะ คุณรัตติยา อ่ะ มา เข้ามาเลยค่ะพลังงานของเราห้าใบนะคะไพ่อยากจะเล่าเรื่องของคุณว่ายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่อยากจะเล่าเรื่องของคุณว่ายังไงห้าใบ ขอให้ไพ่บอกเล่าเรื่องราวของคุณนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็น Two of Cups เลยอ่าขอรับฟังค่ะอาจารย์ คุณมณี คุณอ๋อคุณมณีเหรอใบเตยเห็น M M A M E M E E เออถ้าเรียกชื่อผิดใบเตยขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ทำพรันนะ ออกกำลังกายนะคะ โอ้ โอเค ใบต่อมาอัดไอ้คิงดาบ คิงดาบนะคะ นั่งวิเคราะห์คิดแยกแยะทบทวนอยู่นะคะ ใบต่อมา Three of Pentacles กำลังจัดรายการเลยนะคะ ยกมืออย่างนี้เลยนะ แล้วก็รูป Four of One นะคะสี่คทาโอเคเลยนะคะ Energy หรือพลังงานของเราช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ เห็นลัคนาราศีอะไรคะ กรกฎธนูนะคะ เมษเออเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ หรือเป็น มิถุนตุลกุมก็ได้ หรือเป็นชาวธาตุดินธาตุน้ำก็ได้นะคะ ดินน้ำลมไฟขึ้นมาครบเลยนะคะ บางท่านก็กำลังเตรียมตัวไปออกกำลังกาย เออ บางท่านกำลังเตรียมตัวไปออกกำลังกาย อุตะอุตะน่ะน่ะน่ะ อ่ะเอาใหม่นะคะ ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะ บางท่านเนี่ยเตรียมตัวไปออกกำลังกายนะคะกำลังจะแบบว่า ไปเดินชมนกชมไม้ชมสวน บางท่านก็กำลังนั่งคิดทบทวนในเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นอยู่นะคะ แยกแยะเป็นเห็นไหมคะ ตามหลักการเนี่ยแยกแยะนะคะผ่าคลอดพรุ่งนี้ขอกำลังใจด้วยค่ะ แชร์ไม่ได้ค่ะอีกสี่วันถึงจะแชร์ได้ขอโทษจ้าไม่เป็นไรเลยค่ะ ขอให้ คุณแม่กับคุณลูกนะคะ ปลอดภัยอขอให้ลูกเป็นอภิชาตบุตรนะคะ แข็งแรงแข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะคะ ฮึบฮึบนะคะ เดี๋ยวก็ได้เจอหน้ากันแล้ว เป็นช่วงที่คุณเองก็ถือว่าเห็นไหมคะ เป็นรูปของคนที่กำลังดีอกดีใจ นะคะ ดีอกดีใจโอ้เดินขายของทั้งวันยิ่งกว่าออกกำลังกายเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ยินดีต้อนรับค่ะอ่าพลังงานเราดีนะ วันนี้ใครที่มาเจอใบเตยในไลฟ์นี้หรือว่าผ่านมาเจอในคลิปนี้ย้อนหลังนะคะ อยากจะบอกว่า energy ของคุณเนี่ยดีมากนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี อยู่กับคนที่รัก อยู่กับคนที่เมตตาเอ็นดูเรานะคะ ความรู้สึกความคิดของเรามั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราแยกแยะอะไรด้วยเหตุด้วยผลไม่ได้ทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างมีความ เเขาเรียกว่าอะไรมีความยืดหยุ่นนะคะ รับการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้นะคะ ก็คือถ้าสถานการณ์เป็นในลักษณะไหนเนี่ยเราเองเนี่ยพร้อมจะปรับตัวนะคะ ถือว่าพลังงานของคุณดีมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ มองทุกอย่างด้วยเหตุและผลไม่ไม่ทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ คิดแยกแยะด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการใช้ชีวิตนะคะ ทุกอย่างเป็นไปตาม step เป็นไปตามขั้นตามตอนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนลอมชอมนะคะ ไม่ชอบการทะเลาะไม่ชอบการปะทะ เป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจน สามารถตัดสินใจอะไรได้ด้วยความหนักแน่นนะคะ ถือว่า energy หรือพลังงานของเราเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยค่ะ ใครที่เปิดมาเจอไลฟ์นี้คลิปนี้ย้อนหลังนะคะ อยากจะบอกว่าช่วงนี้ที่คุณเข้ามาฟังเนี่ยพลังงานของคุณค่อนข้างดีเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้าที่เข้าทางกำลังจะลงตัวนะคะ สิ่งที่คิดเอาไว้ก็จะราบรื่นสำเร็จนะคะ ผ่านฉลุยง่ายๆสบายๆทั้งการงานการเงินนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่เราติดขัดเรื่องการเงินทิศทางการเงินของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้นใครที่ วิตกกังวลในเรื่องของการเงินอยู่เครียดในเรื่องของการเงินอยู่วางแผนในเรื่องของการเงินอยู่ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะกำลังจะบริหารจัดการการเงินให้เข้าที่เข้าทางได้นะคะทิศทางการงานเป็นไปตามขั้นตอนนะคะถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถือว่ามั่นคงนะคะเข้าอกเข้าใจกันดีแล้วก็เป็นช่วงที่ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะทำอะไรก็ผ่านง่ายๆสบายๆสำเร็จง่ายๆสบายๆค่ะในวันนี้นะคะโอเคทีนี้เราจะไปดูต่อนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเรานั้นคือเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน พลังงานตรงมากค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะถ้าพลังงานเราตรงกันแล้วนะคะเราจะไปดูกันต่อนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้หนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนคือเรื่องอะไรขอให้ไพ่บอกเล่าเรื่องราวของคุณนะคะขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆแล้วก็ขอให้คุณมีสิ่งดีๆเข้ามามีโชคดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะขอให้เป็นอย่างไพ่บอกนะครับสาธุสาธุขอให้บังเกิดผลในเรื่องดีๆแล้วก็ขอให้มีโชคดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะโอเคเราไปดูการเปลี่ยนแปลงของเรากันเลยค่ะในอีกหนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง อ่าดูกัน โอ้เป็นรูปเจ็ดเหรียญนะคะเป็นรูปเจ็ดเหรียญนะโอเคเลยนะโอเคเลยนะอ่าคุณสุเทพสวัสดีค่ะเจ็ดเหรียญนะคะมาพร้อมกับสิบดาบนะคะโอ้ทำไมถึงเป็นสิบดาบเนี่ย แล้วก็มีราชินีถือไม้นะคะ เป็นรูปของเหมือนวิศวกรสถาปนิกเนาะมีใครประกอบอาชีพที่เป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกเป็นทำเกี่ยวกับเรื่องของผู้รับเหมา ดูแลโครงการใหญ่ๆมีไหมคะ เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอสังหาหนึ่งคทา ดู Ten of Pentacles นะสิบเหรียญมาพร้อมกับสิบดาบอ่ะเดี๋ยวใบเตยขยายสิบดาบให้นิดนึงนะคะมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเรานั่นแหละเพราะว่ารูปรูปนี้นะคะมันเป็นรูปของคนที่กำลังทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันน่ะนะคะทำงานจนดึกจนดื่นไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะคือไพ่ชุดนี้สำรับนี้ไพ่ดาบไม่น่ากลัวนะขอขยายสิบดาบสิคะคืออะไรโอเคมันคือการเปลี่ยนแปลงค่ะมันจะมีช่วงที่เรางานหนักมากๆอูรับเหมาค่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพลังงานเราตรงกันเลยค่ะเออมันจะมีช่วงที่เราทำงานหนักมากๆนะคะเหมือนเราจะต้องเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณโปรเจกต์หรืองานเนี่ยค่อนข้างเยอะทั้งงานประจำทั้งงานเสริมหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันประเดประดังมันถาโถมเข้ามาแต่มันจะเป็นช่วงที่มันวุ่นๆอยู่เพียงแค่ช่วงต้นเดือนเท่านั้นนะคะต้นเดือนแรกนะคะนับไปอีกหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะมีความยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอยู่ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะการงานเนี่ยอาจจะทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะหรือถ้าเราเป็นคุณแม่เป็นคุณพ่อก็ต้องดูแลลูกๆทำงานไปด้วยดูแลลูกไปด้วยนะคะไหนจะต้องมาสอนการบ้านลูกเอางานมาทำที่บ้านต่อหรือว่า นอกจากจะเป็นงานประจำแล้วเรายังต้องมาทำงานเสริมรับงานนอกอีกนู่นนี่นั่นหลายอย่างหรือถ้าเป็นผู้รับเหมาเนี่ยก็มีจ็อบงานหลายจ็อบมากที่คุณจะต้องไปบริหารจัดการไปดูแลนะคะเหมือนตอนนี้ สถานการณ์ของแต่ละคนก็คือทำมากกว่าหนึ่งอย่างอะถ้าเป็นงานก็มากกว่าหนึ่งอย่างนะคะถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านเนี่ยก็ต้องโอ้ดูแลหลายอย่างเลยนะคะก็จะค่อนข้างวุ่นๆในช่วงต้นเดือนนะคะแต่ทิศทางเนี่ยมันดีขึ้นนะ ตรงนี้มันวุ่นแค่ช่วงเดียวเท่านั้นนะคะแล้วมันขึ้นมาเป็น Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วมาพร้อมกับสิบเหรียญนะคะงานหนักงานยุ่งวุ่นก็จริงแต่ว่ามันก็สร้างการเงินที่มั่นคงให้กับเราได้นะคะทิศทางการเงินหลังจากนี้หนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะคะคุณเองจะมีโปรเจกต์มีงานใหม่ๆเข้ามานะคะมีช่องทางการเงินใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยทำให้ทิศทางการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างคล่องตัวนะคะมีโอกาสที่จะปลดหนี้ปลดสินได้ภายในสามเดือนเนาะสำหรับท่านที่มีหลายงานหลายจ็อบนะคะเพราะฉะนั้นทิศทางในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นสุขภาพถ้าก่อนหน้านี้นะคะไม่ค่อยสบายนะคะก็ถือว่าจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็ งานชั่วโมงจะดีขึ้นไหมครับดีขึ้นแน่นอนค่ะหนักแต่ช่วงแรกๆนะคะแต่กลางเดือนถึงปลายเดือนไปเนี่ยทิศทางการงานจะดีขึ้นนะคะใครที่รู้สึกเป็นกังวลนะคะก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเพราะว่าหนึ่งคทาขึ้นมากับสิบเหรียญเนี่ยใบเตยมองว่า ทิศทางชีวิตของคุณเนี่ยมันเติบโตแล้วก็มั่นคงขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยนะคะถึงจะทำหลายอย่างแต่คุณก็มีความสามารถนะคะมีความสามารถมีศักยภาพที่จะบริหารจัดการชีวิตของคุณเนี่ยให้มันลงตัวแล้วก็เข้าที่เข้าทางได้นะคะช่วงนี้จะจับปลาหลายมือนิดนึงนะคะเปิดร้านนวดจะดีขึ้นไหมคะดีขึ้นแน่นอนค่ะช่วงแรกๆถ้ามันเงียบเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ก่อนเปิดร้านเนี่ยนะคะให้เราเปิดบทสวดฟังนะคะเป็นพระคาถาเงินล้านบูชาพระศิวลีนะคะเปิดฟังเลยแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ก่อนที่จะเปิดร้านนะคะหรือก่อนนอนก็ได้นะคะสวดบูชาพระศิวลีนะสักเก้าจบนะคะแล้วก็ คาถาขุนแผนนะคะของหลวงพ่อกวยอันเนี้ย ใครที่เคยสวดเนี่ยนะคะในเรื่องของเสน่ห์ในเรื่องของการดึงดูดลูกค้าดึงดึงดูดเงินเนี่ยดีมากๆนะคะจะใบเตยจะไม่ค่อยได้สวดจะเน้นจะเน้นก็คือมหาจักรพรรดิแล้วก็บูชาพระศิวลีพระอุปคุตแล้วก็พระคาถาเงินล้านส่วนใครที่แบบอยากจะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ยเป็นคาถาขุนแผน search ได้ใน YouTube นะคะเปิดเปิดฟังก็ได้บทนี้คือเรียกเงินเรียกทองเรียกลูกค้าไหลมาเทมาแน่นอนนะคะแต่ต้องสม่ำเสมอนะเออตรงนี้ถ้าเราสม่ำเสมอได้เนี่ยมันจะดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองเนี่ยนะคะชีวิตมันดีขึ้นเรื่อยๆนะมันอาจจะมีช่วงที่ลำบากช่วงที่เรารู้สึกว่ามันเจอความติดขัดอยู่บ้างแต่มันมันเป็นธรรมชาติของชีวิตนะคะในการที่เราจะลงเรือสักลำหนึ่งไปกลางทะเลอ่ะแน่นอนว่าในทะเลใหญ่ๆเนี่ยเราจะไปหาปลาตัวใหญ่ๆได้เนี่ยมันก็ต้องมีคลื่นฝนมีคลื่นมีลมนะคะมีพายุที่มันจะเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าเราจะได้ปลาตัวใหญ่ๆมาสักตัวเนี่ยเราก็ต้องผ่านด่านหลายด่านอยู่เหมือนกันแต่ถามว่าเราประสบความสำเร็จได้ไหมได้แน่นอนนะคะโอเคค่ะพลังงานของเราก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะเงินดีความรักก็เติบโตค่ะถ้าใครที่อยู่ในจุดที่ ไปคบหรือไปรักกับคนที่ ไม่แมทกันศีลไม่เสมอกันก็อาจจะมีการแยกย้ายนะคะแยกย้ายกันไปเติบโตต่างคนต่างต้องใช้ชีวิตของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะมันอาจจะไม่ได้สมหวังในลักษณะของการที่มาคู่กันครองคู่กันแต่คุณก็เติบโตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเราแล้ว เหมือนเขาเข้ามาแล้วทำให้เราคิดที่จะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะมองให้มันสวยงามมันก็สวยงามได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรักตัวเองมากๆนะคะเขาเข้ามาในชีวิตของเราก็ขอบคุณแล้วก็ยินดีที่ได้เจอกันถ้ามันยังไม่ได้ลงเอยก็อย่าเพิ่งไปตีอกชกตัวหรืออย่าเพิ่งไปน้อยเนื้อต่ำใจนะคะว่าตัวเองไม่คู่ควรตัวเองเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่าโทษตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีคนเข้ามาในชีวิตเราได้รู้จักกันได้คบกันได้คุยกันได้รักกันถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันนะคะโอเคทีนี้เรามาดูไพ่เสริมอีกนิดนึงนะคะ วันนี้ใบเตยพูดเร็วอยู่เหมือนกันเนาะ พูดเร็วอยู่นิดนึงนะคะไม่นิดนึงหรอกเป็นคนพูดเร็วอยู่แล้วนะคะอ่ะใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์หรือว่าทักแชทเพจสอบถามได้นะคะค่าครูตามกำลังทรัพย์นะคะแล้วก็คนที่สนใจน้องแหวนแล้วก็น้องตะกรุดอันนี้ตะกรุดคู่นะที่ใบเตยใส่อยู่จะเป็นป้าป๋าองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็แม่ธุรคานะคะแม่ธุรคาแบบนี้นะคะพร้อมกับจี้ จี้สีผึ้งเสริมเสน่ห์เมตตาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแมวกวักนะคะแมวกวักแบบนี้นะคะ เส้นนี้เป็นตะกรุดที่ครอบจักรวาลมากนะคะอันนี้คือทำให้ตัวเองก่อนเออทำให้ตัวเองก่อนนะคะใครสนใจก็สอบถามได้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะก็สามารถสอบถามได้เนาะ สวยมากนะคะ ใบเตยก็ใส่เส้นนี้แหละปกติจะใส่ตะกรุดคู่นะคะสองเส้นทีนี้มันมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เลยเออทำเป็นเส้นเดียวรวมกันเลยนะคะอ่ะขอคำแนะนำก่อนที่จะจบไลฟ์นี้นะคะบางเรื่องปรึกษาใครไม่ได้ก็ต้องมาดูแม่หมอค่ะโอ้ให้กำลังใจนะ งานที่สมัครไว้จะได้ไหมคะ เออเดี๋ยวเราเปิดคำถามท้ายไลฟ์ด้วยกันแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดฟรีให้ท้ายไลฟ์นะคะเดี๋ยวฟังจบหัวข้อเรื่องนี้แล้วแล้วเราไปดูท้ายไลฟ์กันนะคะใครมีคำถามอะไรเตรียมเตรียมคิดไว้แล้วก็ค่อยพิมพ์มานะอาจจะไม่ได้ตอบทุกคำถามแต่ว่าใบเตยจะพยายามตอบเนาะสวดเกือบทุกวันที่ว่างค่ะชินบัญชรมหาจักรพรรดิพระคาถาเงินล้านหลวงพ่อกวยหลวงพ่อคูณหลวงพ่อรวยแม่ธรณีโอ้สวดเยี่ยมมากเลยอนุโมทนาสาธุบุญค่ะขอให้บุญหนุนนำขอให้บุญนำพานะคะชีวิตรุ่งโรจน์รุ่งเรืองตลอดไปค่ะ ขอคำแนะนำอีกสักห้าใบนะคะก่อนจะจบไลฟ์นี้นะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามเนาะคำถามที่เราอยากจะถามท้ายไลฟ์ใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวถามท้ายไลฟ์นะคะ ใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะวิตกกังวลอ่าบางเรื่องเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นเราเครียดไปก่อนแล้วเพราะฉะนั้นจงจัดการความคิดลบของเราให้ได้นะคะเราจัดการความคิดของเราได้แล้วมันจะดีเห็นไหมคะเด็กดีเราขยันอยู่แล้วคุณเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่แล้วอย่ากังวลนะคะสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นได้อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเราจัดการได้ทุกอย่างจะออกมาดีท่องไว้นะคะทุกอย่างจะออกมาดีผู้ชายใจดีนะบางท่านถ้าโสดอยู่นะคะคุณผู้หญิงก็มีโอกาสที่จะได้เจอผู้ชายใจดีเนาะถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยก็มีโอกาสนะคะได้เจอกับ คนที่เข้ามาเป็นแนวกัลยาณมิตรเข้ามาในชีวิตนะคะ อืมรุนแรงเนี่ยเห็นไหมไพ่ของความรุนแรงขึ้นมา เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ารู้ว่าการใช้ความรุนแรงหรือใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะความรุนแรงหรือการใช้คำพูดที่ไม่ดีมันแก้ปัญหาไม่ได้เราเลี่ยงนะคะหรือใครที่จะมาใช้คำพูดที่ไม่ดีกับเราหรืออ่าบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเนี่ยคุณปิดสวิตช์ได้เลยนะคุณอย่าไปรับเอานะอืม ไพ่ของการพบปะสังสรรค์ออกไปเจอเพื่อนบ้างออกไปเจอคนใหม่ๆบ้างไปเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆบ้างนะคะจะได้มีช่องทางการทำมาหากินช่องทางการหาเงินหรือได้เจอ connection ใหม่ๆนะคะทางเลือกใหม่เห็นไหมเรากำลังจะได้เจอกับ choice โอกาสใหม่ นะคะสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ไพ่อยากจะแนะนำเราก็คือ อย่ากังวลใจแล้วก็ อย่าใจร้อนนะคะทุกอย่างจะออกมาดีท่องไว้นะคะอันนี้คือคำแนะนำเนาะพิมพ์รับคำทำนายดีๆได้ด้วยการพิมพ์สิบเก้า สิบเก้านะคะจริงๆแล้วเรามีโอกาสเรามีช้อยเรามีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาแล้วแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตของเราเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจนะมั่นใจในพลังงานของเรานะคะโอเคช่วงตอบคำถามมาแล้วนะคะพิมพ์ชื่อ พร้อมด้วยคำถามเจาะจงหนึ่งคำถามนะคะ แล้วก็แชร์ไปหนึ่งแชร์นะคะ แล้วเรามาดูคำตอบของเรากันนะคะอ่ะง่ายๆนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นก็ได้ชื่อจริงก็ได้พร้อมคำถามเจาะจงหนึ่งคำถาม แล้วก็ตามด้วยแชร์หนึ่งแชร์นะคะ พิมพ์ส่งมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ